ระยะทางกว่า 1,038 กิโลเมตรค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 14 ของการจัดงานแล้ว
ใช่ครับ
เราจะยังคงวิ่งกันต่อไปนะ
ธงชาติไทยรวมใจสู่ชัยชนะในครั้งนี้ เป็นงานวิ่งผลัดธงชาติไทยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด
ธงทั้งหมดจะมีจำนวน 4,567 ขั้นด้วยกัน
นี้ ทำให้พวกเรา ยังสามารถที่จะส่งแรงใจไปเชียร์นักกีฬาไทย ในมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติ จึงได้จัดกิจกรรมวิ่ง
ท่านที่ถือธงอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ท่านก็คือท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับแต่ทานน้ำใจของท่านสามารถส่งมาได้เป็นกำลังใจเป็นอาหาร
แต่ว่าทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยยังคงใช้ชื่อเดิมกันอยู่นะคะนั่นคือโตเกียว
ครับ
2020 นั่นเอง และมีการกำหนดวันที่ชัดเจนแล้วนะคะในการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้ขึ้นในระหว่างวันที่
ภูนะครับจะเป็นแผนที่ประเทศไทยครับ
ใช่แล้วนะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคะกีฬาโอลิมปิกของเรานะคะ
โอนขึ้นไปภาคเหนือและมาภาคอีสานและมาจบที่สนามบินสุวรรณ
ไปคว้าชัยคว้าเหรียญทองไม้ได้เยอะมากที่สุดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับผม
นะคะตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตราสิงห์ค่ะ
ใช่แล้ว
นัทกรทวัฒน์นะคะเป็นนักกีฬาขี่ม้าอีเวนติ้งประเภททีม คุณครีมใบสนนะคะนักมวยสากลหญิงรุ่น 69 กิโลกรัมนะคะคุณเหลิมทิติสารนะคะเป็นนักมวยสากลนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณเทนนิสพานิพักษ์ค่ะนักกีฬาเทควันโด
คุณแซมสวีทครับ
เช่นกันนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
จริงๆเราเหลือเวลาแอลกอฮอล์ไว้คอยล้างมือนะคะมีการสวมใส่แมสหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่จะต้องแบบว่า
ครับ เพราะผมเป็นคนง่ายๆครับ
ง่ายๆ นะเอาพูดแล้วโอ้โหแล้วก็ดื่มพร้อมกันนะ <laughs> นะคะเอาล่ะเดี๋ยวมาดูในก็อย่าลืมนำบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยนะคะแล้วก็ผู้ที่มารับห้อง 352 นะคะแล้วก็ผ่านทางแอปพลิเคชันได้อีกด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับผมนะก็สามารถดูได้เลยนะครับผมโอ้ยใครใช้ AIS คือเขามีหนังก็มีอะไรให้ดูตลอดเลยนะ ลงกลึงสวยมาก ใช่คือถ้าพี่อยู่หาดใหญ่ด้วยกันผ่านสี่แยกคลองหวักก่อนพอผ่านสี่แยกคลองหวักปุ๊บนั้น ไปหมดแล้วพี่
นี่คุณมาริอา
มาริยาบอกว่าไง
คุณกระจับตัวจริงสวยสวยกว่าดาราค่ะคนบอกว่า
อ๋อ confirm จริงๆแนะนำให้คุณอนันต์วิ่งเสร็จแล้วยังไงต่อนะ
ตามไป
วิ่งเสร็จแล้วตาม